My hands are tied, and you resonate inside my bones. Don't know why I'm incapable, why you're unstoppable. Some big black clouds. The unavoidable is raining down. I'm fading out into an endless hole. But when you come, everything just turns around. I get stunned by your drum. I follow you into the sun. Shoot a race like a shotgun.
แปลกนะเป็นกิ้งก่าแต่ไม่มีขา
You gotta be my someone.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับโอ้โห แดด แดดจ๋า พี่นนท์มาแล้ว วันนี้เรามาเดิน Chatuchak กันนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเราจะซื้ออะไรบ้างนะ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นประมาณค่อนๆเกือบสิ้นเดือนนะครับเงินเดือนยังไม่ออกแต่เดินเล่นกันก่อนนะครับวันนี้เป็นวันพุธ มีลานปลาด้วยนะครับ โอ้ยแดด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 เดี๋ยวเราไปดูปลาดีกว่า เรามาดูซิว่าเราจะซื้ออะไรกันกลับบ้านนะครับไป มาตลาดปลาก็ต้องดูปลาใช่ไหมครับท่านผู้ชม ห้าสีสวยมากสมัยก่อนก็จะเลี้ยงชอบเป็นแนวแนวประมาณเนี้ย ปลาห้าสี สวยจริงสวยจัง นี่ ใครอยากเน้นปริมาณก็ต้องตรงนี้เลยนะครับ8ตัว20 บาท8ตัว20 บาทเองฟอยเป็นไง สนป่ะ
สนแต่
สเตทฟู้ด <laughs> นี่เราจะมีโอ้ซอยนี้คนเยอะเดี๋ยวเรามาซอยนี้ดูปลามังกร นี่ บอกใช่บอกเลยว่าแน่นๆโอ้นู่น albino cross black มังกรเผือกครับ เผือกตาแดงโอ้โหเฮ้ยกล้องเห็นไหมเนี่ย สุดยอดท่านผู้ชม เมื่อก่อนเคยเลี้ยงมังกรนะแต่เป็นมังกรเงิน ไม่ค่อยได้เลี้ยงมังกรแบบสวยๆกับเขาเลยสักที นกแก้วเท็กซัส เฮ้ยอาหารเขาให้อาหารพอดีเลย สวยอะ ไม่แพงนะฟอย 4,500
พอก็อาจเลือก
พอกากเลือด เขาจะให้อาหารพอดีเลย เขาจะให้อาหารอันไหน อ๋อนี่โอ้โหเฮ้ยมันเหมือนเป็นอาหารไม่จมน้ำนะเนี่ย กินกันกระจายครับผม เต่าหมูบินก็มี นี่เต่าหมูบิน
ลายแดงปะ
นะ อันนี้คืออะไรทะเลวันนี้เรามากับน้องฟอยนะครับผม น้องฟอยรับหน้าที่มา ถือของให้ครับ เนี่ยอาร์ทิเมีย10 บาทใช่เดี๋ยวขากลับเราซื้อไปฝากเต่า นะ10 20แจ๋ว อันนั้นคือมันเลี้ยงน้ำเค็มนะ
เหรอ
ใช่
เนี่ยนะ
ใช่เลี้ยงน้ำเค็มลายแดงเอ้ยลายทะเล หรือว่าอาร์ทิเมียไอตอนนั้นที่พี่ให้ฟอยเป่าอ่ะ คือไอตัวเนี้ย ออสเตรเลียเอ้ย อ๋อ Asiatica Red Spot นะครับ คืออันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะวงการหนึ่งเลี้ยงปลาช่อนนะฮะดูดิ Red Maru Bonito มันสวยนะ มันมีปลาแบบพวกฉลาดทองเห็นไหม ฉลาดเผือกจองแล้วด้วย ปลาฉลาดฉลาดเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มีแฉลง
ใช่โอ้โหตัวข้างในสวยมาก โคตรใหญ่อะขอชมหน่อยนะครับ Yellow Sentarum สวยมาก มีเพลงข้างหลังนะครับ โอ้โคตรสวยอะ
นี่
เออ โคตร full red โคตรสวย โคตรสวยสวยสวยบอกเลย แต่มันก็ไฟก็ทำให้มันขึ้นนะไฟกระฉากหลังเนี่ย โหแดงจัดอะ แดงจัดบอกเลย เสือเยอรมัน เสือเยอรมันก็มีหลายสีนะครับ นี่20 บาทนะครับ สวยสวย เซเป้ มองฮอกเซีย ปลาโป่งน้ำเงิน ใช่กินผลไม้ กินลูกเม็ดที่มันร่วงมาจากต้นไม้อะไรเงี้ยนี่ปลากระโฮ อันนี้กระโฮตัวใหญ่นี่ปลากระโฮลูกปลากระโฮ
โอ้เกิดมาไม่เคยเห็นเลย
เออ
เคยได้ยินหน้าเหมือนปลากระโฮ
เออนั่นแหละ ปลาโพงน้ำเงิน โอ้โหหอย หอยแล้ววะ
หอยทรายไหม
โคตรเยอะอะ มีกุ้งด้วยเฮ้ยเตือนนะเดี๋ยวซื้อกุ้งฝอยด้วยเราที่มันเป็นแพ็ค โอ้โห นี่ลูกปลานอกตัวละ300
ลูกปลานอก
เฮ้ย300ก็สวยเนี่ย
แล้วมันคือปลาคาร์ปปะ
เนี่ย ลูกปลาคาร์ฟปลานอกคือนำเข้า
อ๋อ
ที่เขาเลยเรียกปลานอกนำเข้า
โอ้สวย
โอ้ก็มีสวยๆอยู่ไฟก็ช่วยเยอะนะที่ทำให้มันสวยอ่ะ <laughs> นี่น่าจะเป็นปลาแม่น้ำนะครับ ปลาบูปอย ปลาบู50 คูณ 8คืออะไร รู้ไหม
85 35
350 บาท ตัวละ8 บาทมี50ตัว ปลาเทพากระสูบขีด ฮะ
58ก็40
8 5 40ใช่
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว ให้รถหลังเว้ย ปลาชักเกอร์ก็มีนะครับ นี่ดูบรรยากาศตลาดปลาวันพุธนะครับ ปกติตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะสวายเผือก150 บาทครับผม น่าไปโยนใส่บ่อแล้วบ้าง อ่ะ บ้าบ่อจะมาซื้อปลาซื้อลืมกดตังค์ ตายแล้ว กุ้งเคฟิต มันก็ยังสวยอยู่นะเนี่ย กุ้งสวย พวกปลาหมอมาลาวีเนี่ยก็สวย ปลาหมอเนี่ยสวยอยู่
เออนี่คือปลาหมอเหรอ
เนี่ยปลาหมอสี โคตรสวยจากตู้ อันนี้เขาเรียกกล้วยหอมไอตัวลายๆเหลืองๆนะ มาลาวีน้ำเงินมาลาวีแดงอะไรเงี้ย อันนี้คือปลากัดปลาเหยื่อ เนี่ยที่ปลาเหยื่อเป็นปลากัดนะสำหรับเอาไว้ให้ปลานู่นปลานี้กินให้กบกิน
เนาะ
ใช่ ถุงหนึ่งก็อยู่ประมาณ100 80 บาทประมาณนี้ นี่ปลาคาร์ฟเห็นไหม
อันนี้ที่เขาเขียน25ก็คือตัวละ
ไหน
ไม่ถึง
25 ตัว
เอา25ตัว
ใช่
ไม่ใช่ราคา
ถ้าเขาไม่มีคูณคือเราต้องถามราคาเขา ถ้ามีคูณคือรู้ราคาเลย นี่ปลาคาร์ฟ เพียบเลยอ่ะ
ก็คือนี้
นี่ ปลาดุกเผือกมันยังไม่พอนี่ปลาดุกแพนด้านะเป็นหัวที่ออสการ์ก็อยากได้อะเนี่ย ออสการ์อันนี้เป็นลูกปลาชาโดนะครับ ลูกปลาชาโด หยิบให้ทุกคนดูก่อน เฮ้ยไม่ใช่ ปลาช่อนงูเห่า
ว้า
แต่มีจุดตรงกลางนะครับ อันนี้เมื่อกี้มองข้างบนนึกว่าชาโด นี่ปลาช่อนงูเห่านะมีจุดตรงกลาง ชักเกอร์เผือก เฮ้ย สภาพเผือก ปีก50ส่ง40ส่ง40คือส่งถึงบ้านใช่ไหมฮะ10ตัวขึ้นอ๋อ สวยนะสภาพเผือก อันนี้ส่ง15อันนี้ธรรมดา12ตอนนั้นพอซื้อเท่าไหร่
40 บาทมั้ง 50 บาท
40 บาท เนี่ย12 บาท อันนี้ยังไม่ได้ส่งนะ อันนี้คือราคาปลีกถ้าส่งก็จะถูกกว่านี้ อันนี้ชะโดของแท้ครับ ปูนาขาเก ปูนาโคตรเท่ สายพันธุ์กำแพงตัวละ8 บาท
เอาอันนี้เขาขายไปเลี้ยงเหรอ
200ตัว ใช่ ทำไมคิดว่าขายไปกิน
จะเอาไปต้มเลย
บ้าแล้วเฮ้ยนี่ลูกปูเหรอ ปูหินแคะ อันนี้มันน้ำจืดเหรอครับ อ๋อ พวกนี้ที่มันอยู่ตามน้ำตกหรือเปล่าครับ
ตามลำธาร
ใช่ไหม อยู่ในคลอง
ตัวมันนะ
เหมือนเคยเห็นอะ
ใช่ หนูเคยเห็น ที่ตามภาคเหนือเยอะนะ
ตามข้างถนนเลยใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกปูหิน20 บาทเอง ถือก็น่ารักนะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โซนนี้เป็นโซนปลากัดนะครับ โซนปลากัดสวยๆทั้งนั้นเลย ปลากัดถ่ายมากไม่ได้นะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเดี๋ยวโดน YouTube เล่นงาน แปลกไหมล่ะ YouTube คอยจะบอก เอาปลาไปใส่ขวดใส่โหลดูไม่ดีดูทรมานสัตว์ ช่องผมโดนติดเหลืองไปหลายรอบแล้วก็คลิปประกาศนะครับ สุดท้ายต้องเดินผ่านๆเอานะฮะ โอ้ นี่ปลาหมอมาลาวี เนี่ยตัวมันก็ใหญ่นะโตมาตัวเบ้อเร่อเลย สิงห์ดำตามิด เน้น
แบบนี้คือ200 บาท
ใช่200 บาทตัวละ100เน้นของดำใน10 ตัว200ตัวละ20 บาท เน้นของดำ ใครชอบปลานะบอกเลยว่าตาการตาเนาะ เนี่ยปลาทรงปลาสอด แจ๋ว ปลาคาร์ฟ ร้านเมื่อกี้ไซส์ดีอยู่นะ
อืมใหญ่ไซส์ใหญ่
ใหญ่อันนี้6 ตัวอันนี้ก็ยังเล็กๆอยู่ เล็กๆถ่ายคลิปนะมันไม่อลังระดับ เราใช่ไหม
เออเราต้องโน้น
โอ้โห ตัวเท่าไหร่วะเนี่ย
เข้าในบ่อแล้วนะ
สเตทฟรุต เฮ้ยอาหารนกยุงเยอะๆก็สวยแล้ว
อืม
ไปดูหางนกยุงนี่ หางนกยุงสวยดี เสือดูทาง เสือเดินดูทางด้วยโอ้ยกุ้งแคะ นี่ก็จะเป็นกุ้งแคะอย่างเดียว
น่ารักอ่ะ
น่ารัก กุ้งแคะ เนี่ยมีหลายสีก็จะมีแล้วแต่ชื่อเรียกนะอันนี้150 บาทสีเหลืองสีแดงสีม่วง Lucky Thai Fish Farm หางนกยูงครับ เดินกันยาวๆนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินนี้ก็เป็นกุ้งเลี้ยงกันเยอะนะเนี่ย กุ้งเยอะมาก ไม้น้ำก็มีทางด้านซ้าย เพียบ โหนู่นยังมีปลาคาร์ฟนู่นอีกนะ
ได้นะคะ
เนี่ย50 ตัวตัวผู้ล้วนครับ ตัวผู้ล้วนครับ เฮ้ยนี่ก็สวยวะเนี่ย แปลกเลยวะ โห ตัวเบลเลอร์เลยบอลลูนหางบ่วง บอลลูนหางบ่วงก็เป็นอย่างนี้ สำหรับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วแบบเคยซื้อไปขายอยู่แล้วเขาจะสั่งใส่แพ็คเงี้ยส่งรถทัวร์ ก็คือแบบ
ไม่ต้องมาเลือก
โทรบอกร้านค้าเลยเอาปลาคาร์ฟกี่ถุง ปลาโน่นปลานี่กี่ถุงใส่ปั๊บส่งรถทัวร์สบาย ถูกกว่าค่าน้ำมันมาเลือกเองไม่เสียเวลาด้วยนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้เราถามปลาคาร์ฟร้านนี้รู้ราคาครับเดี๋ยวเราลองไปดูร้านเมื่อกี้ เลือกปลาไปแล้วนะครับ3 ถุงนะ เดี๋ยวเราไปโชว์ที่รถอีกทีหนึ่ง นี่ลืมถ่ายเลยเมื่อกี้มัวแต่เลือก นะครับ เฮ้ยนี่ตัวเล็กหางยาวเนี่ย ฮะ นี่ตัวเล็กหางยาวเนี่ย แต่สีจะไม่ค่อยขึ้นนะตอนเด็กๆเดี๋ยว นี่ก็เป็นปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆครับตัวกลางๆไม่ถือว่าใหญ่หรอก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้าไปโชว์ หิ้วไปก่อนนะครับผมป้า ไหนๆมาแล้วก็ ขอแวะร้านเจ๊จือหน่อยอุ้ยนี่อันดาบ้า สุดยอดนะครับ ฮัลโหล เจ๊จือขออนุญาตนะครับ โอเคถือว่าขอแล้ว
สวยอะ
สวยมาก
เออ
เงาวับอ่ะ
เงาที่เขาเช็ดปะ
ใช่
อ๋อ
เช็ด วาสลีน เมื่อไหร่จะมีอย่างนี้เนาะ สวัสดีครับ เจ๊อยู่ไหมเอ่ย อ๋อ ไม่เป็นไรไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกหรอกไม่เป็นไร ถามเฉยๆ <laughs> งงใช่ไหมงง
กาบเหรอ
กระดองพิเศษ ตัวนี้เป็นเต่าญี่ปุ่นที่พิเศษคล้ายๆแบบเป็น
เหมือนท้องมันปะ
ฮะไม่ใช่ท้องกระดอง
เออ เหมือน
กระดอง ไอ้นี่เต่าอะไรวะเนี่ย สวยงามตัวใหญ่มากเลยเต่าญี่ปุ่น โตแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวผู้ลูกเฮดมั้ง สุขตงสุขตาเยอะแยะเลยนะครับ เฮ้ยหมาน้ำมีแล้ว นิ้วท้องแดง นิ้วท้องแดงครับผม สุดยอด อันนี้หน้าร้านขายอยู่เท่าไหร่ครับ
หน้าร้านขายอยู่250 10ตัวขึ้นไปตัวละ150
อ๋อ ราคาส่งตัวละ150แต่ถ้าขายปลีกก็ตัวละ250อันจริงนิ้วเนี่ยเลี้ยงง่ายนะ นี่ อันนี้คือการปีน เนี่ยการปีนเพราะว่าน้องสามารถปีนตู้ออกได้ นะครับ เมื่อก่อนเคยเลี้ยงตั้งหลายปีนะอยู่ได้ครับกินหนอนแดงนะครับ เดี๋ยว สวยน่ารัก นี่เพียบ แบะแบะด้วยมีแพะด้วย สุกต้าเยอะนะครับ เนี่ยตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลย ใครผ่านมาก็มาเลือกซื้อได้นะครับ เลียวผาด เลียวผาดสุกตาไซส์กลางไซส์ใหญ่โอ้ยมีหมดเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ อีกหน่อยเดี๋ยวของเราก็ตัวแค่นี้ แต่นี่ยังเด็กนะมันต้องตัวแบบเบ้อเร่อเทอ นี่อันดาบ้า อันดาบ้า อยากได้สวยมาก น้องหลับอยู่แล้วนะฮะ กินอาหารดูดิ กินอาหารตะแฟะเลยนะครับ แม่ฟอยอันดาบ้าลูกมัน อันนี้กี่หมื่นนะฮะ5-6 หมื่น 60,000นะ สบายสบายเหมาเลยไหม
อืม
เดี๋ยวลองงวดนี้ก่อน ลองงวดนี้ก่อนนะจ๊ะ เต่าญี่ปุ่นเต่าญี่ปุ่นเผือกเนี่ยไอตัวนี้ที่บอกว่าอยากได้มากเลย อะไรวะ Yellow Spot มันน่ารักนะดูหน้ามันทีนะ เนี่ยดูหน้ามันที นี่ให้ดูดิ
หัวมันเหมือนไอ้นี่เลย
Yellow Spot น่ารักมาก บอกราคาให้แล้วกันนะตัวนี้ไม่ถึง 3,000 บอกแค่นี้
โอ้สวย
ใช่ มาถามเจ๊เอาเอง วันนี้เจ๊ไม่อยู่เจ๊ไปเข้าห้องน้ำเราแวบมา survey ให้ทุกคนได้ดูนะครับนี่เต่าญี่ปุ่นเผือก ก็ตัวค่อนๆกลางๆก็มีเฮ้ยตัวนั้นอะไรวะเนี่ย นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้สวย อยากได้เต่ามาหาเจ๊นะบอกเลยเนี่ยอยากได้เดี๋ยวก่อน รอมีตังค์อีกนิดนึงวันนี้หมดดากแล้วนะฮะ
ใจ
เก็บไว้ในใจก่อน เรามารีวิวอันนี้เป็นตัวผู้ปะตัวผู้ นี่จริงๆพวกนี้ตัวผู้หายากมากนะเต่าญี่ปุ่น ไอ้หาว
ว้าย
ให้เต่าหาว
<chuckles>
ไม่เกิน ตัวนี้มันโตไว อ่ะ ไม่เกิน4 ปี
จริงปะ
จริง
อุ้ยแสดงว่าโตไว
มันยังโตได้อีกนะมันยังโตได้อีก
อุ้ยยังใหญ่กว่านี้อีกได้ไหม
โอ้โหนี่ตัวเท่าเนี้ย ที่ไปดูที่นู่นอ่ะที่ยะลาตัวเท่าเนี้ย ใหญ่มาก ไปเดินลุยกันต่อครับผมอากาศร้อนแล้วก็ไม่หวั่นเพราะเราเคี้ยวมาแล้วฮะ <laughs> เราเคี้ยวมาแล้ว อันนี้เป็น ใยแก้วสำหรับเอาไว้ใส่กรองน้ำ ในระบบกรองของปลาคาร์ฟหรือว่าจะปลาอะไรต่างๆนะครับก็60 70 80แล้วแต่ขนาดนะฮะ ปลาไหล
ปลาไหลทอง
ปลา
ด่างด้วย
พันเปียด <laughs> เย็ดเปียด
เราทำบุญบ้างไหมซื้อไปปล่อยนา
เออว่ะน่าจะ เฮ้ยดีว่ะกระถางปูเสฉวนนะครับ เราพูดไม่ได้ครับ <laughs> อันนี้เราพูดไม่ได้โอ้ยกุ้งด่างสวยว่ะ
เออ
นี่กุ้งด่าง โคตรเท่
เออสวยนะ
ใช่ คือเมื่อก่อนตัวหลายตังค์มากเดี๋ยวนี้ถูก
เหรอ เพราะมันเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่โอ้โหเมื่อก่อนหลักขนาดนี้หลายพัน
อืม
อันนี้เหอะใครอยากซื้อกุ้งช่วงนี้โชคโคตรโชคดีอ่ะ อันนี้ปลาไหลทอง ไหลทอง แหมถ้าตัวละ200นะ ซื้อไปรีวิวเฮ้ยปลาเข็มเหรอ เข็มงวงช้าง40 บาทตัวยาวปื๊ดเลยนะ ปูหิน30 บาท
อืม
ปูแดง30 บาท เฮ้ยนี่มีปูกล้ามอย่างนี้ด้วย เหมือนปูกล้ามดาบอ่ะ ป๊าด เนี่ยไหมมาเจเจอ่ะพอเวลาเราแบบคิดว่าเราจะไม่ซื้ออะไรแล้วก็ต้องมาเจออะไรที่มันแปลกๆอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันก็ทำให้เราอยากซื้อนะครับโอ้โหพลิกมาเล็บดำปี นี่ตัดทุกนิ้วนะยกเว้นนิ้วก้อยต้องใส่ลืม
อ๋อทำไมมันต้องข่วนถุงใช่ไหม
ใช่ ปลาป้องอ้อย อันนี้ปลา อะไรหมาจูวะนะ
ไม่ค่อยเห็นนะ
คูลี่คูลี่
เออมันมีปลาแปลกๆที่แบบว่าคนที่ไม่รู้เรื่องสัตว์ก็ไม่เคยเห็น
ใช่ เนี่ยเห็นไหม ถูกต้อง
เออ
อะไรเงี้ยตื่นตาตื่นใจสิท่าไม่เคยมา เงยมาปั๊บอยู่กูหน้าเนี่ย
อืม
อูหน้าแดง800ฟ้า1,800แต่แดงเราขายไม่ถึง เพราะเราไม่รู้ว่ามันแดงไง
ที่เรา สีฟ้าเราไปแล้ว
เนี่ยเต่าหมูบินตัวละ2,000เนี่ย Yellow Spot ม้ารวม ม้ารวม ม้าคือม้าลายนะปลาม้าลายนะอย่าคิดผิดนะฮะม้ารวม อานันหอย กุ้ง หน้าเซเว่นก็จะมีร้านปลาอยู่ด้วยนะครับ ปลาบึก อ่ะ5 ตัว 150 บาท
อืม
แต่ก็เป็นไซส์เล็กเข้าไปอีก
อืม
นะ ปลาบึก5 ตัว 200ตัวอะไร
แต่ละ40 บาท
โอ้เก่งมาก ไปครับเดินกันเรื่อยๆไปดูรันพี่บอยดีกว่า อุ้ยกบ สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีต่อคือพี่บอยมีร้านใหม่เหรอ หรือมีแค่ตรงนี้
อ๋อเอาไว้เก็บปลา
อ๋อเอาไว้เก็บปลา มี FC บอกพี่นนท์รู้ไหมพี่บอยเขามีร้านใหม่พี่ผมว่า มีด้วยเหรอ พี่บอยไม่ออกงานบ้างอะ
ไอพี่เฮากันเลย
ไอบีเฮาแล้วกันใช่ไหม
อ่ะแล้ว อ๋อ วันนี้พี่เฮาก็มาออกงานเหรอ
พี่เฮาเขาใช่ครับ ออกตั้งแต่งานซีคอนที่บางแคแล้วก็ไปซีคอนศรีนครินทร์ต่ออีก เมื่อวานก็บินมาอยู่มั้งอุ้ยมีตัวนี้ด้วย ตัวขาว
ได้ครับ
สวยๆอ่ะ
550
อันนี้เขาเรียกสีอะไรอ่ะ
สโนว์พี่สีทานนะ
สีทานเหรอ
เหมือนกัน
6,500หรือ 7,500
7,500
ป๊าด 7,500คือตัวนี้เหรอ
ใช่
ป๊าด 7,500
สตรอเบอรี่
โอ้ยสุดยอดว่ะ เอามันคือกบสิ
ครับ
มันคือกบฮอนฟ็อก
แยกไม่ค่อยออกกบกับอึ่งอ่าง
เป็นบ้าเหรอ <laughs> แยกไม่ออกกระบุงอ่าง
7,500
สวยนะแต่สวยมาก บัตเจ็ต นี่ full black แต่มันดำจริงๆเลยนะสวยมากเลย full black ทำไมต้องใส่ออกซิเจนด้วย ไปกันต่อนะครับผม วันนี้เราพาน้องเราเที่ยวน้องเราไม่เคยมานะฮะ
ตื่นตาตื่นใจ
เนี่ยเวลาไปจัดตู้ก็จะใช้ประเภทมีมอสมีต้นไม้เห็นไหม
อันนี้คือลงน้ำได้ใช่ไหม
นี่คือไม้น้ำ
อืม
เนี่ยมอสจัดไอ้พวกนี้ก็ไม่แพง40 บาท แล้วก็ไปดีไซน์เอาต้นไม้ก็ไปปลูกเอาอนูเบียสพวกนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะทนเนี่ย แจ๋ว เนี่ยปลาเสือพ่นน้ำเห็นไหม
เออ
ที่อยู่ตามเจ้าพระยาในปลาปลากระเป้าจุด เสือพ่นน้ำ บ้านเราเพียบเลย ตามเจ้าพระยา
เอามาจากเจ้าพระยาแล้ว โอเคได้ค่ะ
ก็น่าจะประมาณนั้น <laughs> เราก็ลัดเลาะลัดเลาะมาอีกซอยหนึ่งนะครับ
เอ้ยมีสองตัว
นกนะครับ ไอ้นั่นนกหลุดป่ะ
หลุดละ
เนี่ยกระรอกก็มีนะครับ น้องกระรอก
รับตัวด้วย ดู
น่ารัก
ตัวใหญ่ไหม
น่ารัก
ไม่มึงใส่กรง
โหเพียบอ่ะ โหหงโยก70 บาทเองเหรอ โคตรถูกอ่ะ มันก็แล้วแต่ช่วงนะอันนี้เป็นหงโยกอังกฤษอันนี้800ไอ้หงโยกตัวใหญ่อังกฤษอันนี้หงโยกฮอลแลนด์70 บาท120 cockatiel ก็แล้วแต่แบบเกรดนก แล้วก็สีเสือนะฮะ เลิฟเบิร์ด โอ้ยเม่น น้องเม่น น้องเม่นร้อนน้องเม่นร้อน
เออ
ต้องขยับไปข้างในแล้ว นี่อันนี้ zebra finch นะครับ zebra finch เมื่อก่อนซื้อ100 กว่าบาทนะตอนนี้ไม่รู้ตอนนี้อาจจะประมาณ250นะตัวก็น่ารักนะกินน้อยอาหารจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ zebra finch โอ้ให้แซดเลยนกเสียง ทูปลาเพียบ โซนหนูโซนกระต่ายมีหมดนะครับ
บ้านเรา
หมูบ้านเราเอาไหมที่บ้าน หนูขวัญ หนูแกสบี้หนู น้อง ลายแม่พาก็จะมีสัตว์แปลกๆเยอะเลยนะครับ เฮ้ยเนี่ย หนูฮิปโปเนี่ยเราแบบว่า เรายังไม่เคยเลี้ยงนะ ขนนี่เงาวับเลยนะไม่ใช่ขนเขาไม่มีขนพูดผิด
หนัง
ใช่ ขาเอาอะไรทาปะ โอ้โห
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ดูไม่ออกเลยนะ ดูไม่ออกเลยว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะฮะ สุดยอด เฮ้ยลูกแมวก็มีอ่ะ เฮ้ยนู่น ของจริงของปลอม
ของปลอม
กระปุกออมสินหรือเปล่า อันนี้ก็เป็น ferret นะครับ ferret
ตัวอะไร
ferret ferret แต่คล้ายๆบางพรแต่แบบตัวยาวๆแต่มันน่ารักนะ เวลาโตเนี่ย ซนบอกเลย ตระกูลพวกนี้ซนมากนี่ raccoon นี่ fennec fox
ป่ะ
ใช่หูตั้งๆนี่ก็ตัวประมาณไม่แพง60,000
โอ้มันน่ารักอ่ะ โอ้ จ้า
อ้นอ้นไม่มีอ้นด้วย ก็มีน้องอ้นเดี๋ยวไปดูน้องอ้นหน่อย น้องอ้นหลับ น้องอ้นหลับนะครับ meerkat prairie dog sugar แพะเชื่องว่ะ หลับ น้องไปนอนอยู่ตรงนั้น แจ๋ว อันนี้เต่ามีเจ้าของหรือเปล่าเนาะวางอยู่หน้าร้าน โอ้โห เฮ้ย
ขโมยไม่ไหวแล้วเลย
นี่ตัวตาเผือก ตัวตาเผือกนี่ก็ไม่แพงครับประมาณ 80,000 ตัวหนึ่ง นะฮะ ตัวตาธรรมดาเห็นไหม ทุกอย่างมีมูลค่าหมดนะครับใครเลี้ยงไปออกลูกออกหลานก็ขายได้นะ เนี่ยคือมีสีเหลืองและมีสีแดงมีแบบแดงส้มๆอย่างนั้นอีกนะเห็นไหมเนี่ยไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า
อืม
สวยสวย นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย เห็นแต่ท้อง เอ๊ะ ดูหน้าอะไรวะ อันนี้ไม่รู้จัก น่าจะเป็นกลุ่ม spiny tail อะกลุ่มหางหนามนะครับ นี่ ฟางฟางช็อป Uromastyx โอ้โหโคตรสวย ป๊าด เมื่อกี้เสียงบูบับไฟระเบิดอะไรในร้าน โคตรสวยพระเจ้ายอด มันจอดมาก สวยอะ แปลกไหม แปลกตาเนาะ
แปลก อืมหางสวย
ดูดิ
สนนราคาที่
โหก็น่าจะหลายตังค์จะไปถามร้านเพื่อนๆดีกว่าน่าจะนะ
หมื่นขึ้น
สีสวยอะ
สวยนะ
สวยสวยจริง
When you come, everything just turns around. I get stunned by your drum. I follow you into the sun. Shooting race like a shotgun. You gotta be my someone.